สวัสดีค่ะ มาพบกับ KruPloy นะคะ กับการสอนเทคนิคทำข้อสอบ 9 วิชาสามัญภาษาอังกฤษ ให้หนูว่ารู้สึกว่ามันง่ายขึ้นกับชีวิตของหนู เพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเตรียมตัวสอบ 9 สามัญแล้วจะรู้สึกว่ามันยากมันโหดมาก ซึ่งครู confirm เลยว่าข้อสอบยากจริงๆ โหดจริงๆ และครูจะให้ดูว่าในการทำข้อสอบโหดๆเราจะต้องรู้อะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยด้วยความที่ข้อสอบ 9 วิชาสามัญอ่ะจะยากแต่ section แรก คือมันจะมีข้อสอบหลาย section แต่วันนี้ ครูจะพูดถึง section ในส่วนเรื่องของ listening and speaking ครูจะพูด2 section ก่อน listening and speaking section ที่ 1 นะคะ ข้อสอบอันนี้มันคือข้อสอบ conversation listening and speaking คือ conversation เพียงแต่ว่าข้อสอบ conversation ของ 9 สามัญจะยากมาก เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของสำนวน มีเรื่องของ idioms phrasal verb เข้ามาเต็มไปหมดเลย ซึ่งเด็กส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จัก จะไม่เหมือนกับข้อสอบ GAT หรือข้อสอบตะลุยโจทย์ภาษาอังกฤษทั่วๆไปที่เข้ามหาวิทยาลัย อันนั้นจะไม่ค่อยมีเรื่องของ idioms นะคะ แต่ 9 สามัญ idiom อลังการมาก โอเค ตรงนี้ dialogue ที่ 1 หนูดูตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า Steve is talking to Rose before class. Steve กับ Rose คุยกันก่อนเข้าคลาสเรียน Steve บอก Hi Rose แสดงว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า Steve พูดกับ Rose ว่า you don't seem to be yourself this day วันนี้เธอดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลย แสดงว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถ้าคนที่เรียนกับครู ครูจะบอกเลยว่า เวลาที่หนูทักทายเพื่อน แล้วหนูเห็นหน้าเพื่อนเช่น เฮ้ยเพื่อนตาบวมมาเลยอะหรือว่าเพื่อนแบบเฮ้ยตาเขียวมาเลย หรือว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เราจะถามด้วยคำว่า Hey, what's wrong? What's happened? And what's the matter? ถามอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างอันเนี้ย Steve คุยกับ Rose บอก Hi Rose, you don't seem to be yourself this day. ช่วงนี้เธอดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลยนะ แสดงว่าผิดปกติถูกปะพอผิดปกติปั๊บ มันก็จะต้องมี 3สำนวนคือ what's wrong, what's happened and what's the matter นี่คือข้อได้คะแนนฟรี ครูถึงบอกว่าเวลาที่ครูสอนนะคะครูได้รวบรวมทุกอย่างมาแล้ว ดังนั้นหนูมีหน้าที่ที่จะแบบต้องเก็บทุกเม็ดสิ่งที่ครูพูดเพื่อเอาไปใช้ในข้อสอบ ในการตอบข้อสอบ what's wrong, what's happened แล้วก็ what's the matter นะคะ what's wrong, what's happened แล้วก็ what's wrong, what's happened and what's the matter นี่คือข้อสอบได้คะแนนฟรี คราวนี้ Rose ยอมบอกไหมว่าเขาเป็นอะไร Rose บอกว่า actually I'm okay จริงๆแล้วฉันก็โอเคแหละ ขอบใจนะ แสดงเขาไม่ยอมบอกอ๋อหนูดูเลยสำนวนอื่นนะคะ คงไม่ต้องแปลเนาะ คงไม่ต้องแปลหนูน่าจะแปลได้เนาะอ่าฮะ Is this a big deal? ใช่เรื่องใหญ่โตไหม คือถ้าแปลเป็นไทยมันดูเหมือนจะตอบได้ แต่จริง ๆ แล้วเวลาถ้าเราทักเพื่อนแล้วเพื่อนมีอาการผิดปกติ เราจะทักด้วย 3 ประโยคว่า what's wrong, what's happened and what's the matter? Is this a big deal? แปลว่าเรื่องใช่เรื่องใหญ่ใช่เรื่องสำคัญไหมอันนี้ไม่ตอบนะคะ อย่างข้ออื่นน่าจะแปลได้อยู่แล้ว เช่น Can you help me? ช่วยฉันหน่อยได้ไหม อันนี้ไม่สามารถตอบได้อยู่แล้ว ข้อ 2 Steve บอกว่า สตีฟคงไม่เชื่อ สตีฟคงไม่เชื่อเพราะว่าเขาคงสองคนคงสนิทกัน แล้วสตีฟเลยถามว่า เฮ้ย เธอเป็นอะไรหรอ เธอดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลยโรสก็ตอบไปก่อนหน้านี้ว่า เอ้ย ฉันโอเค ขอบใจนะ สตีฟคงไม่เชื่อแล้วสตีฟเลยบอกว่าโรสก็ย้ำว่า I'm telling you I'm fine ก็ฉันก็บอกอยู่นี่ไง นี่โรสเริ่มโกรธเลยนะ I'm telling you เนี่ยคือแบบ ก็ฉันก็บอกอยู่นี่ไงว่า I'm fine ว่าฉันน่ะสบายดี Didn't you hear what I just said? เธอไม่ได้ยินที่ฉันเพิ่งพูดเหรอ แสดงว่าเริ่มโกรธเริ่มไม่พอใจละ แต่สตีฟไม่เชื่อ สตีฟเลยถามต่อว่าอะไร What is your future plan? อันนี้ไม่เข้าท่าเลยค่ะ มันไม่ได้เป็นบริบทที่เหมาะสมในการตอบ ถามเพื่อนเพื่อแบบเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าบอกฉันได้นะ ไม่เลย ข้อไหนดีที่สุดคะ ข้อไหนดีที่สุด เก่งมากเบอร์2ค่ะ Is there anything I should know? มีอะไรที่ฉันควรจะรู้หรือเปล่าเนี่ย Is there anything I should know? เพราะว่าสตีฟไม่เชื่อไงว่าเพื่อนไม่ผิดปกติแล้วโรสก็เลยโมโหโรสก็บอกว่าฉันก็บอกอยู่นี่ไงล่ะว่าฉันน่ะโอเคนะเพราะฉะนั้นเป็นครูครูจะไม่ยุ่งแล้วนะ แต่เดี๋ยวดูสตีฟว่าสตีฟทำยังไงต่อเนี่ยดูข้ออื่นซิว่ามีอะไรที่หนูยังแปลไม่ได้ไหมเช่นข้อ 3 Who could you trust with your secrets? เธอจะไว้ใจใครให้เก็บความลับของเธอได้ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับบริบทที่จะมาตอบถูกไหมคะ Has there been a rumor? Rumor แปลว่าข่าวลือ มีข่าวลือเขาลือกันน่ะ ก็ไม่เกี่ยวกับบริบทนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คำตอบข้อ 2 ดีสุดคือเบอร์ 2 ค่ะ มีอะไรที่ฉันควรจะรู้ไหมอ่ะ พอโรสบอกว่าก็ฉันก็บอกอยู่นี่ไงแหละว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้ยินที่ฉันเพิ่งพูดเหรอ เริ่มโกรธแล้วสตีฟเลย oh สตีฟเลย oh you know you can call me anytime. เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอ you can call me anytime คือเธอแบบ เธอมาหาฉันได้ เธอมาปรึกษาฉันได้ตลอดเวลานะ หรือเธอแบบเรียกฉันได้คำว่าเรียกฉันได้ตรงนี้มันไม่ใช่เรียกได้จริงๆอ่ะ มันหมายถึงว่าแบบให้ภาพว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอนะ สำนวนนี้ you know you can call me anytime มันแปลว่า เอ้ย เธอรู้ไว้นะว่าฉันน่ะอยู่ข้างเธอเสมอ มีอะไรเธอคุยกับฉันได้นะ นี่คือสำนวนแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แปลว่า มีอะไรเธอโทรหาฉันได้เลยตอนไหนก็ได้ ไม่ใช่นะ การพูดมันให้ภาพบริบทว่า ฉันอยู่เพื่อตรงนี้เพื่อเธอนะ มีอะไรเธอคุยกับฉันได้นะ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคำตอบข้อไหนดีสุด ข้อ 1 I'm here for you ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอนะ เก่งมากเพราะมันไปสอดคล้องกับประโยคนี้ ถูกต้องไหมคะ อย่างข้ออื่นเนี่ยคำว่า I haven't got a clue นี่คือคำสวยๆ ของคำว่า I don't know นะ ฉันไม่รู้อ่ะ เนี่ยเป็นสำนวนที่พูดบ่อยมากเลย I don't know I haven't got a clue คือ I don't know นะคะ หรืออีกคำหนึ่งที่สวยๆ เวลาหนูคุยกับฝรั่งหนูจะได้ยินบ่อยคือคำว่า I have no idea คือมันไม่ได้แปลว่าหนูไม่มีไอเดีย แต่มันแปลว่าหนูไม่รู้ I have no idea I don't know I haven't got a clue แปลเหมือนกันแปลว่าฉันไม่รู้สิ อันต่อมา I won't take a chance สำนวนคำว่า take a chance แปลว่าเสี่ยงดู เสี่ยงดู เพราะฉะนั้นถ้าพูดคำว่า I won't take a chance แปลว่าฉันไม่ลองเสี่ยงหรอก เข้ากันไหมกับบริบทนี้ไม่เข้า ถูกไหมคะ ข้อ 4 I couldn't agree more แปลว่าฉันเห็นด้วยสุดๆเลยอะเป็นสำนวนที่ออกข้อสอบบ่อยมาก แต่ใช้ในตรงนี้ไม่ได้นะคะ อันต่อมา I might use trial and error ถ้าจะใช้วิธีการคำว่า use trial and error แปลว่าลองผิดลองถูก เข้ากับบริบทนี้ไหม ไม่เข้า ดังนั้นคำตอบข้อหนึ่งที่สุดคือ I'm here for you เพราะมันไปเข้ากับ you know you can call me anytime สวยมากเลย ข้อ 4 Rose พูดว่าอะไร But that's not necessary แต่มันไม่จำเป็นหรอก โอ้ พูดว่าไงดีอะคือยังไงโรสก็ต้องขอบคุณ เพราะว่าเพื่อนอุตส่าห์พูดขนาดนี้แล้วอะเพราะฉะนั้นโรสก็ต้องพูดว่า thanks anyway ยังไงก็ขอบคุณนะ แต่มันไม่แบบ it's not necessary มันไม่ใช่เรื่องสำคัญจำเป็นอะไรหรอก ถ้าข้ออื่นตอบไม่ได้เลย take care คือดูแลตัวเองด้วยนะ pardon me คือเอออะไรนะคะ เวลาหนูฟังอะไรไม่ชัด แล้วหนูอยากให้เขาพูดซ้ำอ่ะเราจะพูด pardon me อะไรนะคะ ซึ่งก็ใช้ตรงนี้ไม่ได้ you're welcome ใช้ตอบรับคำขอบคุณใช่ไหมคะ เช่นเพื่อนบอก thank you หนูก็บอก you're welcome don't mention it เป็นการบอกว่าเออไม่เป็นไร don't mention it แปลว่าไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ดีสุดคือเบอร์ 3 thanks anyway นะคะ Steve เลยบอก okay if that's what you want คือยังไงโรสก็ไม่ยอมบอก Steve เลยบอกว่าโอเค ถ้าคุณต้องการแบบนั้น if that's what you want เราจะไม่แปลว่า ถ้านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ เราจะต้องแปลว่า ถ้าคุณต้องการแบบนั้น if that's what you want เพราะฉะนั้นสตีฟก็เลยจะบอกว่า งั้นฉันไม่ยุ่งดีกว่า ก็หนูก็ไม่ควรจะเซ้าซี้แล้ว เพราะว่าเขาคงไม่อยากพูดจริงๆ เพราะฉะนั้นใช้ข้อไหนดี good deal good deal แปลว่า เอ้ย ข้อเสนอเนี้ยดีใช้ไม่ได้ have fun เที่ยวให้สนุกนะ ใช้ไม่ได้ ข้อ 3 ดีสุด I leave it there งั้นฉันจะไม่ยุ่งละคำว่า I leave it there แปลว่าฉันจะทิ้งมันไว้ตรงนั้นก็คือทิ้งเรื่องที่ฉันถามเอาไว้ตรงนั้นก็คือ ฉันจะไม่ยุ่งละไม่กวนละโรสถึงบอกว่า thanks เพราะยังไงโรสก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีนึกออกไหมคะ ข้ออื่นไม่ได้เลยอย่างข้อ 4 nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก ใช้กับบริบทนี้ได้หรอ ไม่ได้ ข้อ 5 that's kind of you โหเธอใจดีจังเลย ใช้กับบริบทนี้ได้ไหม ไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน เนี่ยหนูเห็นไหมคะ เนี่ย conversation นะ แค่ 5 ข้อนะ แต่ทำไมรู้ไหม แต่ว่ามีสำนวนเต็มไปหมดเลยครูถึงบอกว่าในการทำข้อสอบ 9 วิชาสามัญภาษาอังกฤษนะคะ หนูจะต้องรู้ idiom เยอะ หนูจะต้องรู้สำนวนเยอะ ต้องรู้ phrasal verb เยอะ เพราะว่าเขาใช้ลักษณะของการพูดคุยสื่อสารจริงๆอะเข้ามาในชีวิตของหนูเลยแหละ เพื่อเป็นการ test ข้อสอบ นี่คือตัวอย่างของในส่วนของ conversation นะคะ คราวนี้ใน EP นี้ครูจะพูดถึงอีก section หนึ่ง section ที่ 2 ก็คือจะเป็น section เรื่องของการอ่าน reading การอ่าน reading ของข้อสอบ 9 สามัญจะมี reading หลายอย่าง แต่ว่าตรงนี้ที่ครูยกมาให้อ่าน จะเป็น part ที่ 1 คือการอ่าน ad คือการอ่านโฆษณา การอ่านโฆษณานะคะคำสั่งเนี่ยคือเขาจะเอาโฆษณาเอาป้ายประกาศนู่นนี่นั่นมาให้หนูอ่าน ซึ่งครูจะบอกหลักสำคัญเลยว่าหนูอ่ะมันยังไม่ต้องเข้าไปอ่านข้างในทั้งหมด ให้หนูอ่ะมาอ่านที่อะไร มาอ่านที่คำถามก่อน เพราะว่าการอ่านคำถามเนี่ยเวลาที่ครูให้เด็กๆอ่าน reading ทุกครั้งครูจะบอกให้อ่านคำถามให้นู่นนี่นั่นเพราะว่าครูจะบอกเลยว่า มันจะทำให้หนูได้ภาพ background ของเรื่องว่าเรากำลังจะอ่านเรื่องอะไรสไตล์ไหนนะคะ เขาบอกว่า of the following, who would most likely be the target customers for Badger? อ่ะ ในข้อต่อไปนี้เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 5 เนี่ยนะคะ ใครที่น่าจะเป็น target customer คือเป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายคำว่า target คือกลุ่มเป้าหมาย ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของผลิตภัณฑ์ Badger ตัวนี้ ใครน่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ซึ่งรู้แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ Badger ซึ่ง Badger ตรงนี้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นี่คือผลิตภัณฑ์ Badger มันเป็นครีมเป็นหลอด แล้วมันเขียนว่าครีมกันแดด SPF 35 เห็นไหมคะ ครีมกันแดด SPF 35 และเขาขึ้นต้นด้วยคำว่า Badger SPF 35 Sport Sunscreen Cream เนี่ย คือเป็นครีมกันแดดสำหรับออกแดดในการเล่นกีฬา เพราะฉะนั้นตรงนี้กลุ่มเป้าหมายนะ ไม่ใช่พนักงานออฟฟิศ ไม่ใช่ Air Hostess Flight Attendants คือ Air Hostess และ Steward แต่เป็น Sport Lover เพราะเป็นครีมกันแดดสำหรับคนที่ Sport Lover เขาพูดคำแรกว่า Sport Sunscreen เป็นครีมกันแดดสำหรับออกเล่นกีฬา เพราะว่าค่า SPF ตรงเนี้ยค่า SPF มันสูง มัน 35 แต่จริงๆ มันสูงไม่พอนะ จริงๆ มันต้อง 50ครูพูดตามความเป็นจริง อ่ะเพราะฉะนั้นมาดูเบอร์ 2 Which of the following is not a selling point of this product? นะคะฟังดีนะคะ เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ หนูดูดีๆนะคะ ข้อใดต่อไปนี้นะคะ ไม่ใช่ selling point ไม่ใช่จุดขายของผลิตภัณฑ์นี้ครูจะบอกให้เลยว่าเวลาที่เราอ่าน ad โฆษณานะคะเด็กๆคะ เวลาเราอ่าน ad โฆษณาเนี่ย มันจะมีเหมือนส่วนสรุปมาให้แบบนี้ ดูตรงนี้นะ หนูไม่ต้องไปอ่านทั้งหมด หนูไม่ต้องไปอ่านทั้งหมด เพราะว่าถ้าหนูอ่านทั้งหมด หนูก็จะแบบ โอ้ จุดขายตรงไหนเหมือนเวลาเราอ่านพวกแบบสปอร์ตอ่านผลิตภัณฑ์โฆษณาทุกอย่างอะค่ะ ถ้าจุดไหนที่เป็นจุดขายอะเขาจะพยายามแยกออกมาให้มันอ่านง่ายๆ ซึ่งวิธีการแยกให้อ่านง่ายๆ มันก็จะเป็นจุดอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือการแยกให้อ่านง่ายๆ นี่คือจุดขาย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะถามว่าตรงไหนที่ไม่ใช่จุดขายคำว่า what sets it apart คือผลิตภัณฑ์นี้โดดเด่นแตกต่างจากคนอื่นยังไง นี่คือจุดขายถูกป่ะคำว่า what sets it apart it คือครีมกันแดด อะไรที่ทำให้ครีมกันแดดตัวนี้มันแตกต่างจากคนอื่น อันแรก One of our simplest sunscreen คือเป็นครีมกันแดดที่แบบมีแค่ just five ingredients มีแค่ 5 อะไรอะ ingredient คือส่วนประกอบอะค่ะ ก็คือสารประกอบมีแค่ 5 อย่าง แล้วก็ no added scent ไม่ใส่กลิ่น ไม่ใส่น้ำหอมนะคะ แล้วก็มีการ water and sweat resistant กันน้ำกันเหงื่อ ได้นานเท่าไหร่ 80 นาที โอ้โหถ้าลงน้ำนี่กันได้อย่างน้อยที่สุดนะ 80 นาที นี่เป็นจุดขายจริงๆ โอเค อันที่ 2 ค่ะ broad spectrum protection from UVA and UVB rays คือมีการกันทั้งแสง UVA UVB นะคะ แล้วก็มีการใช้แร่ zinc oxide ซึ่งเป็นแร่ธาตุตามธรรมชาติที่ safe ที่ปลอดภัย เป็นแร่ธาตุตามธรรมชาติที่ safe ที่ปลอดภัย แล้วก็ไม่มีการใช้สาร oxybenzone octinoxate หรือ other chemical active sunscreening agent หรือสารเคมีที่เป็นสารกันแดดตัวอื่น แสดงว่าอันเนี้ยปลอดภัย zinc oxide เนี่ยปลอดภัย แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ปลอดภัยถึงบอกว่าไม่ใช้ เห็นไหมคะ อันต่อมาค่ะ 100% certified natural คือรับรองเลยว่ามาจากธรรมชาติ 100% And 94% certified organic แล้วก็เป็นสารออร์แกนิก 94% unscented with an antioxidant rich sunflower oil based คือไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่น้ำหอม unscented un เนี่ยไม่ scent มีกลิ่น ไม่ใส่น้ำหอมนะคะ แล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมาจาก sunflower oil base ก็คือมาจากน้ำมันดอกทานตะวันนะคะหนู คือ base ของครีมกันแดดตัวนี้ base ของมันคือใช้คำว่าอะไรดี ส่วนประกอบหลักของครีมกันแดดตัวนี้มาจาก base ของมัน base คือพื้นฐานมาจากน้ำมันทานตะวัน อันต่อมา BPA and phthalate free tube นะคะ to recyclable plastic โอเค คือหลอดอะหลอดตัวนี้ tube ก็คือหลอดที่ใส่ครีมกันแดดตัวนี้นะคะ ไม่มีสาร BPA ไม่มีสารตัวนี้ free คือปราศจากก็คือไม่มี เสร็จปั๊บ แล้วหลอดนะสับเป็นพลาสติกที่เอามา recycle ได้ แล้วก็ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ biodegradable biodegradable หมายถึงย่อยสลายตามธรรมชาติได้ แล้วก็ปลอดภัยต่อ coral reef คือพวกปะการัง แนวปะการังและ ecosystem ระบบนิเวศ อันต่อมาที่เป็นจุดขายคือ no animal testing ไม่มีการทดสอบกับสัตว์เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเอามาทดสอบกับสัตว์หนูอาจจะรู้สึกว่าทำไมอ่ะ การทดสอบกับสัตว์เป็นจุดขายเหรอ คือบางครั้งไปทดสอบกับสัตว์แล้วมันบางทีมันทำให้ดูน่ากลัว เพราะว่าสัตว์บางตัวค่ะหนูค่ะ แบบสัตว์ที่ถูกเอามาทดสอบอ่ะ บางทีนะขนหลุดไปทั้งตัว หรือหนังลอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า เอ้ยเขาไม่มีการทารุณหรือไปทดสอบกับสัตว์ เพราะฉะนั้นครูถามเลยว่า ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่จุดขาย chemical free เป็นจุดขาย ไม่ใส่น้ำหอมเป็นจุดขายเป็น natural ingredient เป็นจุดขาย the container ก็คือหลอดที่ใส่อะค่ะ มาจากวัตถุดิบที่สามารถนำมาหมุนเวียนใช้ได้ ซึ่งก็เป็นจุดขาย แต่สิ่งที่ไม่ใช่จุดขายคือ a good makeup มันเป็นเครื่องสำอางแต่งหน้าที่ดี ซึ่งไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่จุดขาย ข้อต่อมาข้อ 8 ครูถามว่า what is the best way วิธีไหนเป็นวิธีที่จะซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้ดีที่สุด best way to อ้อขอโทษค่ะ best way to use ถ้าจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เขาแนะนำให้ใช้แบบไหนดีที่สุด ดูตรงนี้กัน ดูตรงนี้นะคะ ถ้าตรงนี้เป็นการพูดถึงจุดขายไปแล้วคำถามที่ถามมันก็จะเรียงต่อจากข้อมูลก่อนหน้านี้ ถ้าสมมติจุดขายพูดไปก่อนแล้วคำถามต่อไปพูดถึงวิธีการใช้งาน บริเวณที่จะต้องอ่านวิธีการใช้งานมันก็จะอยู่หลังจุดขายนะคะ หนูดูตรงนี้นะ Badger say apply คือทาครูเห็นคำนี้ครูรู้เลยนี่คือวิธีการใช้ ให้ทา the recommended amount of sunscreen at least 15 minutes before sun exposure นะคะเขาบอกว่าให้ทาในปริมาณที่แนะนำเนี่ย ให้ทาครีมกันแดดในปริมาณที่แนะนำอย่างน้อย 15 นาที ก่อนที่จะไปโดนแดด sun exposure คือไปโดนแสงแดดนะคะ Remember จำไว้ด้วยว่า to limit your time in the sun นะคะจำไว้ด้วยว่าต้องทำไมคะ ต้องจำกัดเวลา ต้องจำกัดเวลาในการที่อยู่กลางแดด โดยการที่บางทีอาจจะแบบไปยืนหลบในร่ม หรือ stay indoors หรืออยู่ในร่ม ในระหว่างช่วง peak hours ช่วง peak hours คือช่วงที่แดดแรงมาก ๆ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเนี่ยเขาแนะนำแบบนี้ เขาแนะนำแบบนี้เลยนะอ๋อครูแอบเห็นคำว่า apply อีกจุดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเอาครูเห็นประโยคนี้แล้ว เขาบอกว่าหัวใจสำคัญในการใช้ครีมกันแดดจาก mineral คือคำว่า mineral คือ คำว่า mineral เนี่ยมันหมายถึงพวกแร่ธาตุอะค่ะหนูคือเป็นการย้ำว่าครีมกันแดดตัวนี้เป็นสารตามธรรมชาติ หัวใจสำคัญของการใช้ครีมกันแดดตัวนี้ก็คือว่าต้อง apply liberally and reapply often ต้องทาตามที่กำหนดแนะนำและต้องมีการ reapply คือทาซ้ำๆบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องทาก่อนออกแดด 15 นาทีด้วย เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตรงนี้ เขาถามว่าวิธีใช้ที่ดีที่สุดก็คือต้อง reapply frequently คำตอบคือเบอร์1เลยค่ะ เพราะเขาบอกว่าให้ reapply บ่อยๆ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้ออื่นไม่ได้ ยิ่งข้อ 5 ผิดเลยว่าให้ใช้ทันทีหลังจากออกแดด ไม่ใช่มันต้องทาก่อนออกแดด 15 นาทีนะคะ ครูถามว่า which of the following ingredients เนี่ยส่วนประกอบใดของครีมกันแดดตัวนี้นะคะ ที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ส่วนประกอบใดที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด หนูดูตรงนี้กันนะคะ มันจะไม่ย้อนกลับไปก่อนหน้าจุดขาย แต่มันจะอยู่ในข้อความประมาณตรงนี้ เพราะว่าข้อความตัวนี้เป็นข้อความสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นคำถาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูยังไม่ได้อ่าน มีแค่ตรงนี้ที่ครูยังไม่ได้อ่าน แค่นี้ ครูบอกว่า Badger sunscreen are mineral based นะคะ ครีมกันแดดของ Badger เป็นสารตามธรรมชาติ Natural zinc oxide sits on top of the skin มีสาร zinc oxide ตามธรรมชาติ เพราะ mineral คือสารตามธรรมชาติ มีสารตามธรรมชาติตัวนี้ก็คือ zinc oxide ที่ sit on top of the skin ที่อยู่ชั้นบนสุดของผิว เพื่อช่วยในการ deflect เพื่อช่วยในการเบี่ยงเบนแสงออกไป deflect คือเหมือนเวลาแดดโดนตัวโดนผิวหนูแล้วแดดมันจะไม่ลงไปที่ผิวอะค่ะ มันจะเบี่ยงออกอย่างเงี้ยนี่คือ deflect นะคะ กระจายแสงและก็ดูดซับรังสี UV เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น key man สิ่งที่เป็นพระเอกของเราคือ natural zinc oxide ตัวนี้ ดังนั้นคำตอบข้อ 9 คือเบอร์ 1 เห็นไหมคะ หนูดูคำถามข้อ 10 ครูถามว่า what should you do if you are interested in this product ถ้าหนูสนใจอยากซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ หนูจะต้องทำยังไงคะ ถ้าหนูสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้หนูต้องทำยังไงบ้าง วิธีการก็คือ หนูไม่ต้องกลับไปอ่านตั้งแต่แรก หนูไม่ต้องกลับไปอ่านตั้งแต่แรกนะคะ หนูดูแค่นี้ เหลือต้องก็คือเหลือหน้าสุดท้ายหลังจากจุดขายใช่ไหม มันเหลือแค่นี้ หรือข้อความแค่นี้ว่าราคาของผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือ 14.72 เหรียญนะคะ ส่งฟรีค่ะ วิธีการสั่งก็คือคุณจะต้องมาสั่ง visit us online ต้องสั่งทางออนไลน์กับเรา สั่งได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการสั่งถ้าสนใจก็คือต้องสั่งซื้อทางออนไลน์ See a doctor ใช้ได้ไหม ไม่ได้ Order at the chemist ใช้ได้ไหม สั่งซื้อกับเภสัชกรได้ไหม ไม่ได้ คำตอบคือ go to their website เพราะว่าเขาบอกว่าให้สั่งซื้อออนไลน์ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยหลักในการอ่านคือเวลาเรียนครูครูจะบอกว่าหนูจะต้องดูเทคนิคอย่างนี้ มันจะมีจุดแบบนี้ให้หนูต้องอ่านนะ หนูจะต้องแยกประเด็นแบบนี้ เราจะไม่อ่านแบบอ่านไปเรื่อยๆอะค่ะ เราจะไม่อ่านไปเรื่อยๆ แต่ครูก็จะเป็นคนที่ไม่ได้ใช้วิธีการสอนแบบโกงข้อสอบ คือครูอยากให้เด็กๆอ่านได้เก่งได้เร็ว แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของการมีจุดที่สำคัญ มีหลักในการดูด้วยนะคะ ดังนั้นนี่คือการเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญฉบับล่าสุดเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ 9 สามัญภาษาอังกฤษที่จะมาถึงสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 1 เราจะดูกันแค่ในส่วนของ conversation และ reading ที่เป็น ad ใน EP ต่อไปเรามาดูกันว่าสำหรับข้อสอบปราบเซียนในส่วนของ part อื่นๆ ต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ และติดตามกันในคลิปต่อไป ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดคอร์สเรียนหรือสนใจอะไรก็ตามนะคะ สามารถดูรายละเอียดคอร์สเรียนของ KruPloy ได้ที่ Berante ออนไลน์ และพบกันในคลิปต่อไปค่ะ